เยอะเกินเพื่อน รัศมีค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรนะครับ กลุ่มนี้อึ๊บ เป็นไงโดนเป็นหมู่คณะ เกือบตายแล้วเราเนี่ย <laughs> สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่MrCastนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Elden Ring เช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเก็บเจ้านี่กันนะครับนี่ครับ ดาบอุกกาบาตนะครับนี่เลยดาบอันนี้นะครับเป็นคาตานะสีดำนะครับประดับด้วยหินสีส้มเป็นไงเท่ไหม วิธีเก็บเจ้านี่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเดินทางไกลนิดนึงนะอันนี้สำหรับใครที่ดูคลิปอุจิกาตนะแล้วนะครับก็เจ้านี่เนี่ยไปไกลกว่าอีกแล้วก็เสี่ยงตายมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่อยากจะได้มันมาครอบครองก็ตามเก็บได้เลยนะครับแต่สำหรับคนที่เฮ้ยพี่ผมไม่จำเป็นต้องใช้ดาบนี้ว่ะอะไรเงี้ยก็ข้ามไปก่อนก็ได้แล้วค่อยมาเก็บทีหลังเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้างทำไมเราต้องเก็บนะครับสำหรับดาบนี้ดาบอุกกาบาตนะครับเป็นดาบประเภทคาตานะนะครับใช้ฟันและแทงนะครับโดยการที่จะใช้เจ้าดาบนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับต้องมีความแข็งแกร่ง 15 ความชำนาญ 14 และความฉลาด 18 ขั้นต่ำนะครับพวกนี้นะครับต้องใช้ 3 ค่าเลยนะทั้งแข็งแกร่งชำนาญแล้วก็ฉลาดนะครับแล้วก็ ดาบนี้เนี่ยมันฟันและสะสมสถานะเลือดออก 50 ด้วย นะครับมากกว่าอุจิกาตนะนิดนึงเนาะแต่มันใส่ Ash of War ไม่ได้นะครับมันใส่เท่าสงครามไม่ได้มันเป็นดาบที่ มี skill ในตัว นะครับ ไม่สามารถเปลี่ยน skill ได้ โดยที่ความสามารถของเจ้าดาบอุกกาบาตเล่มนี้นะครับมันจะชื่อ Gravitus นะครับเมื่อเรากด skill มันจะปักดาบไปในพื้นแล้วก็ ดูดศัตรูเข้ามาหาตัวเรานะครับพร้อมกับทำ damage ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง อันนี้เนี่ยดาบมันจะปักลงพื้นเสร็จปุ๊บดูดศัตรูเข้ามาหาพร้อมกับทำ damage วงกว้างนะครับเนี่ย อึ๊บ นี่ไง ถ้าเกิดติดโล่ด้วยนะครับถ้าเกิดโดนโล่กันมันก็อาจจะลดความแรงลงไปนิดนึงเนาะ รัศมีค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบว่าศัตรูเนี่ย ไม่มีโล่หรือว่าไม่มีอะไรกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะอย่างเช่นกลุ่มหลังเนี่ยเดี๋ยวผมเข้าไปดู กลุ่มนี้อึ๊บ เป็นไงโดนเป็นหมู่คณะ เกือบตายแล้วเราเนี่ย <laughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของเจ้าดาบอุกกาบาตนะครับ ก็จัดว่าค่อนข้างโอเคแต่ถามว่ามันดีถึงขนาด must have ไหมอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจกันแล้วกันเนาะแต่สำหรับผมเนี่ยเอามาใช้เท่ๆได้นะครับเพราะว่า ค่อนข้างโอเคเลยแหละสำหรับภาพลักษณ์ที่เป็นคาตานะสีดำเนาะ นี่แน่ สำหรับวิธีเก็บเจ้าดาบเล่มนี้นะครับผมจะแนะนำไว้2วิธีแล้วกันนะครับนั่นก็คือทางตรงที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงตายน้อยกว่านะครับโอกาสรอดสูงกว่านั่นแหละกับทางอ้อมที่ความเสี่ยงสูงกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันเก็บยังไงเนาะ เส้นทางแรกจะไกลนิดนึงนะครับ อันนี้ผมแนะนำนะฮะถ้าเกิดใครที่เพิ่งเริ่มเล่นเลยนะครับ อันนี้เส้นทางนี้จะปลอดภัยกว่านะครับ เพราะว่ามันจะมีจุดพรตามเบี้ยบ้ายรายทางให้เพื่อนๆแบบว่าคอย checkpoint ไว้ตลอดเวลาเนาะ อ่ะเรามาดูกัน ให้เราเริ่มที่หน้าด่านเลยนะครับเนี่ยเริ่มหน้าด่านปุ๊บวิ่งตามทางมาที่กระท่อมบนเนินวายุนะครับ แล้วหลังจากนั้นวิ่งตัดเข้ามาที่กระท่อมเรียนรู้สู้ศึก แล้วก็มาที่สะพานนักบุญนะครับ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะชายขอบหมู่บ้านวารีเพรียกหานะครับ ซึ่ง ระหว่างทางนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆขี่เจ้าทอเลนหรือว่าเจ้า สัตว์ขี่ของเรานะครับ น่าจะเป็นวัวนะครับวัวผสมม้า ไว้ตลอดเวลานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีน้ำใช่ไหมแล้วก็จะมีบอสอยู่ก็คือเรือจ้างของที่เบียร์เนาะให้เราวิ่งผ่านมาเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะ วิ่งตามทางขึ้นมาเรื่อยๆเลย สังเกตตรงพื้นนะครับ มันจะเป็นปื้นๆเป็นทางอยู่นะครับ ตรงนี้เห็นไหม วิ่งตามทางมาได้เลย นะครับ แล้วก็เราจะวิ่งขึ้นตรงนี้ครับเนี่ยเป็นทางที่มีบล็อกอิฐวางอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นดินแดงๆนะครับ แล้วก็จะเห็นโบสถ์ซ้ายมืออันนี้ให้เราเบี่ยงขวานะครับ อย่าไปซ้ายมือนะครับ เพราะว่าเราจะต้องโดนบังคับสู้ และเราก็จะตายนะครับสำหรับโบสถ์ทางซ้ายมือนี้นะครับ ให้เบี่ยงขวาออกมานะครับ แล้วก็ค่อยกลับเข้าเส้นทางตรงนี้นะครับ เมื่อมาถึงพื้นที่ตรงนี้ ให้เรากระโดดข้ามกำแพงไฟมานะครับ แล้วก็ checkpoint ก่อน1ทีนะฮะ มา checkpoint ตรงนี้1ทีนะครับนี่ตำแหน่งก็คือตรงนี้นะครับนี่ ชานระเบียงติดความเสื่อมสลายนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ให้เรามา checkpoint ก่อนเนาะหลังจากนั้นให้เราวิ่งย้อนกลับเพื่อเข้าตามเส้นทางนะครับนี่ เส้นทางนี้นะครับจะมีบล็อกหินอาจจะมองยากนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเจอกับฝูงกระดูกนะข้างหน้าให้เราอ้อมไปนะครับ อย่าไปยุ่งกับมัน นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆขี่เจ้าทอเรนต์อยู่อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าน่าจะค่อนข้างปลอดภัยนะครับ มาถึงตรงนี้จะมีหมา2ตัวขวางอยู่เบี่ยงขวาไปได้เลย เบี่ยงขวาไปเบี่ยงขวาไปวิ่งไปตามทางนะครับ เจอศัตรูช่างมันนะครับ แล้วก็ ให้เข้าซ้ายมือนะครับ มา checkpoint ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้นะฮะเราจะได้จุด พรนะครับซากปรักหักพังเคเลมนะครับ เมื่อมาถึงจุดพรซากปรักหักพังเคเลมแล้วนะครับ ให้เราวิ่งฝ่าเมืองตรงนี้มานะครับ มันจะมีกับศัตรูอยู่ตามทางด้วยนะครับอย่าไปยุ่งกับมันนะครับศัตรูเมืองเคลิตนะครับถ้าเพื่อนๆเลเวลต่ำอยู่เนี่ยมันเก่งมากนะครับ ไม่แนะนำให้สู้ทุกกรณี นะครับสำหรับศัตรูพื้นที่นี้นะฮะโดนทีเดียวอาจจะตายได้ ให้เราวิ่งตามบล็อกอิฐนี่มานะครับ แล้วซ้ายมือก็จะเจอพรอีกหนึ่งจุดนะครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถเช็คอินตรงนี้ได้เนาะซึ่งพรตรงนี้ก็คือกำแพงมอดไหม้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆวิ่งตามทางพื้นขาวๆนี้ไปนะครับ วิ่งไปเลย อย่างที่ผมบอกนะครับว่าเจอศัตรูวิ่งหนีลูกเดียวนะสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับอันตรายมาก แบบจริงจัง โอเค วิ่งไปเลยนะครับ แล้วก็เราจะเห็นกับสร้างเมืองทางขวามือครับด้านหน้า นี่สร้างเมืองตรงนี้ เห็นไหม เมื่อมาถึงสร้างเมืองแล้วนะครับให้เรา นี่ วิ่งออกขวามือนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะมีทางลงไปด้านล่างเห็นปะ ให้เราลงไปได้เลยนะครับ เราดูเส้นทางที่เราต้องเดินทางระยะไกลกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางลัดกันบ้างนะ เส้นทางลัดก็คือให้เราตั้งต้นที่ตรงนี้ครับทะเลสาบอากิวฝั่งเหนือนะครับแล้วก็ให้วิ่งลงไปที่บ่อน้ำ นี่ ออกขวามือมานะครับมันจะมีทางลงไปบ่อน้ำด้านล่างนะครับต้องบอกว่าทะเลสาบสิ ทะเลสาบด้านล่างนะครับตรงนี้ระวังนิดนึงนะเพราะว่าแถวนี้จะมี monster ที่ค่อนข้างเก่งเกิดด้วย ให้ระวังตัวเล็กน้อย หลังจากนั้นให้เราออกขวามือตรงนี้ครับ เราจะเจอกับกองไฟเนาะเราปล่อยมันไปเลยนะครับเราไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ แล้วก็จะมีมังกรโผล่มาแบบนี้ครับอันนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับเพราะเราสู้มันไม่ได้อยู่แล้วถ้าเกิดเรามาตอนต้นเกมมากๆนะครับเราไม่สามารถสู้มันได้อยู่แล้ว ให้ออกซ้ายมือจะเจอซากเมืองตรงนี้นะครับเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย ให้เรา นี่วิ่งมาตรงนี้ครับมันจะมีทางลงไปด้านล่าง วิ่งมานะครับ ลงจากม้าวิ่งลงเข้าทางใต้ดินมาได้เลยนะครับตรงนี้จะมีหนูอยู่นะครับก็เคลียร์ให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าจะวิ่งฝ่าเข้ามาเปิดเลยก็ได้แต่ผมแนะนำให้เคลียร์นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เคลียร์ พอมาถึงเปิดประตูแล้วเข้ามาด้านในเปิดหีบสมบัติได้เลยครับ อันนี้เราจะเจอกับดักนะครับ เมื่อเราออกจากกับดักมานะครับเราจะรู้ว่าเราถูกว้ามาที่อุโมงค์ผลึกแก้วเซเลียนะครับ ให้เราวิ่งออกมานะครับแล้วก็วิ่งลงด้านล่าง นี่วิ่งลงด้านล่างมาเลยแล้วก็อุ๊ยระวังศัตรูด้วยนะครับตรงนี้จะเสี่ยงนิดนึง วิ่งออกมาตามทางนะครับลงด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ ลงบันไดไปได้เลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นไป checkpoint ที่พรตรงนี้ นี่ พรตรงนี้นะครับจะอยู่ที่อุโมงค์ผลึกแก้วเซเลียนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราออกจากถ้ำนะครับ ออกจากถ้ำมาเลยเราจะอยู่บริเวณเมืองเคลิตแล้วนะครับแล้วก็ให้เราวิ่งฝ่าน้ำตรงนี้ไปนะครับด้านล่างเห็นไหม วิ่งฝ่าไปเลยนะครับเนี่ย ระวังศัตรูด้วยนะ วิ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้แบบนี้นะครับเห็นแผนที่เข็มทิศข้างบนไหม เห็นไหมเข็มทิศด้านบนมันจะชี้ไปอยู่นะครับทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ วิ่งตัดฝ่าตรงนี้ไปนี่ บึงพิษตรงนี้นะครับวิ่งฝ่าไปเลยนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าอย่าต่อสู้เป็นอันขาดนะครับศัตรูแถวนี้เก่งนะ วิ่งฝ่ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือจะมีทางขึ้นอยู่นะครับ นี่ทางซ้ายมือทางนี้ ให้เราขี่ม้าขึ้นเนินตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ มา checkpoint ที่พรตรงนี้ครับ นี่ พรตรงนี้นะ ชายบึงเอโอเนียนะครับ เมื่อมาถึงแล้วนะครับ เมื่อ checkpoint เรียบร้อยแล้วให้เราวิ่งต่อครับ ไปทางทิศตะวันตก สถานที่มันจะดูแบบว่าหยิกหยืยหยิกหยืยหน่อยนะทุกคน มันดูเหมือนแบบอะไรไม่รู้เห็ดเหิดงอกเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ ให้เราวิ่งต่อมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเจอกับ จุดที่ เมื่อกี้นะครับที่ผมพามาเนาะ ให้เราวิ่งตรงไปเลย แล้วก็ ลงบันไดตรงนี้ครับ ฝ่าก็ไปเลยนะครับ สำหรับใครที่เลือดน้อยวิ่งเข้าไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วก็เมื่อมาถึงด้านล่าง แนะนำว่าให้รีบเปิดประตูครับ แล้วก็กลิ้งตัวเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เปิดหีบ แล้วก็เก็บหีบสมบัตินะครับ เราจะได้ดาบอุกกาบาตมานะฮะ สำหรับตำแหน่งที่ชัดๆของดาบอุกกาบาตนะครับ เผื่อใครขี้เกียจดูคลิปและย้อนมาดูตรงนี้เนาะ มันอยู่บริเวณสร้างเมืองพักแรมเคลิตนะจ๊ะ ก็ตามทางเลยนะครับ ตามที่ผมบอกเลยวิ่งตามทางลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครมาจากถ้ำตรงนี้ อุโมงค์ผลึกแก้วเซเลียก็วิ่งลงมาตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม โอเค ประมาณนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าดาบเล่มนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบในคาตานะ ผมก็แนะนำให้ไปหามาเก็บเข้าคลังไว้ถือเท่ๆก็ได้นะครับ เพราะว่า ตัวดาบกับปลอกดาบเนี่ยมันค่อนข้างเท่เห็นป่ะ ไฮโซเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวดาบกับปลอกดาบเนาะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายจ้า